เพื่อให้ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงนะคะ ตามที่ผู้ชายได้สั่งงานมานะคะ แอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินสำรวจ ทางเดิน ทางเดินรอบสวนนะคะ ที่เราขุด คลองคู่ขนานไปนะคะ เป็นการสำรวจน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าแอดมินทำงานไม่เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชายเขาก็จะ พูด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 นะคะ จริงๆถ้าเพิ่มเงินเดือนให้สักสามหมื่น จะไม่บ่นเลย อ่ะเราเดินเข้ามาทางด้าน ถ้าเราหันหน้าเข้าสวนก็จะ เดินมาทางเลี้ยวซ้ายนะคะ เป็นทิศตะวันตกของเรานะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็เดินพามาสำรวจแล้วหน่อยหนึ่ง อันนี้เราก็จะเดินรอบๆสวนดูนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชายเขาได้ดูน้ำนะคะ น้ำฝนของเขานะคะ ช่วงนี้คิดถึงน้ำฝนมากกว่าเมียอีก อ่ะอันนี้ป่านะคะ น้ำในป่าก็เยอะเชีย น้ำเต็มเลย ต้องมองทางไว้ด้วยเดี๋ยวเผื่อมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ อันนี้เป็นฝั่ง สาเฟสีเรา ปลูกมะฮอกกานีไว้รอบๆสวนนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ บางต้นก็โตมากนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ดินไม่ค่อยดี นี่นะคะ ก็จะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอินทผลัมค่ะอินทผลัมฉันมองไม่เห็นต้น โอ้จะมีต้นใหญ่ๆอยู่ทางโน้นต้นเล็กๆน่าจะยังไม่ค่อยเห็น เรามีการวางท่อนะคะ เพื่อรับน้ำออกจากป่าเข้ามาในคลองนะคะ เพราะฝั่งป่านี้ก็น่าจะเป็นน้ำที่ปลอดภัยกว่า ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของเราจะติดกับ ไร่อ้อยนะคะ เราก็จะไม่เปิดรับน้ำ จากฝั่งไร่อ้อยเพราะว่า ประเมินแล้วนะคะ ช่วงนี้เกษตรกรจะใช้ยาฆ่าแมลงค่อนข้างจะเยอะ เราก็เลย ไม่เปิดรับน้ำทางฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็จะเปิดรับน้ำทางทางป่าบ้าง แล้วก็จะพยายามจัดเก็บน้ำใช้ในสวนของเรานะคะ นี่อันนี้คือฝั่งอินทผลัม อินทผลัมปีนี้ก็ดูสดสวยขึ้น เห็นไหมจ๊ะคุณผู้ชายค่ะ คุณผู้ของดิฉันคุณเห็นไหมคะดิฉันพาคุณ ชมสวนเหมือนกับคุณได้มาชมสวนเองเลยค่ะ อันนี้ก็เดินเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบริเวณที่เราเปิดน้ำจาก ป่าเข้าสู่คลอง รับสวนแล้วล่ะ จริงๆคลองนี้ก็ก็จะเหมือนแบบคล้ายๆใช้ทฤษฎีคลองไส้ไก่แต่ว่าเราก็จะไม่ขนาดนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปิดคลิปวิดีโอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเกิน อ่ะชมกันต่อนะคะ ไปจัดการกับ เอ่อยอด ฟักทองมา มันพันต้นไม้ แล้วก็สำรวจต้นไม้ไปด้วยรอบๆอันนี้ เป็นส่วนด้านหลังสวนแล้วนะคะ อันนี้ก็ โครงการพันแปดร้อยล้าน ก็วางแผนไว้ว่าจะ ปลูก จามจุรี เหมือนก็จะเปลี่ยนใจ ปลูกอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ก็มีต้นเหนียวนี่มาขึ้นข้างล่างนิดหน่อย เกเจ็บมาพันทำไมเนี่ย จริงๆหน้าเราทำสวนมาสองปีแล้วเนาะ ตั้งใจว่าเราจะลงปลูก ไม้ป่านะคะช่วงหน้าฝน แต่ว่าไม้ป่าของเราก็ ยังไม่ได้ลง นะคะ เพราะว่าเรามี ภารกิจ โครงการเราหลายอย่างที่ ยังไม่เป็นไปตามแผน เพราะว่า คุณผู้ชายของเรานี่เขาก็วางแผนว่า ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปเขาบอกแบบนั้น ก็ปล่อยเขาไป บางอย่างก็เลยยังไม่เป็นยังไม่ไปถึงไหนสักที อันนี้มาถึงท้ายสวนนะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ท้ายสวนเนี่ยมันไม่ค่อยโตมันก็ตาย เพราะดินไม่ค่อยดี เมื่อเช้าเรา เมื่อก่อนหน้านี้เราเดินเข้ามาสำรวจที่สระ เฟสสามแล้ว น้ำกำลัง เกือบเต็มแต่ยังไม่เต็มหรอกน่าจะสองเมตร ไม่เกินสองเมตรครึ่ง จริงๆก็อยากให้ฝนตกทุกวันเนาะแต่ว่าถ้าตกเยอะขนาดนี้อาจจะต้องขออยากพักสักวันหนึ่งเพื่อให้ น้ำในได้ระบายไปบ้างนะคะเพราะว่าที่ ในเขตตัวอำเภอนี่น้ำท่วม สูงมาประมาณ ถึงเข่า ได้แล้วนะคะสำหรับบางที่ที่ต่ำนะคะ กำลัง รอการระบายน้ำออกอยู่ถ้าตกทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอาจจะน้ำท่วมในเขตอำเภอได้โอ้ทำไมต้นนี้เอียงอ่ะ ทำไมต้นไม้เอียง ลมเหรอ ต้องหาอะไรมาค้ำไหมเนี่ย ลมพัดแรงต้นไม้เอียง ฮอกกานีฉัน อืม โอเค เป็นไงบ้างคะ พอใจไหมคะ เมื่อก่อนเราจะมาวิ่งรอบสวน เกือบทุกเย็นเลย มีวันหนึ่งที่มาวิ่งแล้วเจองู ก็ เลยไม่ค่อยกล้าวิ่งเท่าไหร่ หญ้าก็ค่อนข้างจะรกหน่อย อ่ะเรามาถึง รอบตรงท้ายสวนแล้วเราก็จะเดินเริ่มวนไปแล้วนะคะ วนไปด้านหน้านะคะ อ่ะอันนี้คือทางเดิน อันนี้จะฝั่งนี้จะติด ไร่อ้อยนะคะ ฝั่งที่ติดไร่อ้อยนี่ เราก็อย่างที่บอกนะคะ มันอาจจะมีที่ลุ่ม น้ำมากองอยู่แต่เราก็ไม่ ไม่เปิดน้ำเข้าสวน เรามองเห็น สัตว์สี่ขา กำลังทำอะไรกัน สงสัยหาหนู เด็กๆของดิฉันเองนะคะ ข้าวกล้องข้าวเหนียวแดงทำอะไรลูก หาหนูเหรอ แม่ มันได้หรือเปล่าเนี่ย ดู อืม ดูขมักเขม้น ก้มโชว์ตูดกันใหญ่แต่ละตัว กล้อง <laughs> หน้าตา <laughs> ทำไมหาหนูนี่ นะลูก หาหนูเหรอ โอ้ย ดูดิ ตัว มอมแมมมอมแมม อยู่ตรงนี้น่าจะมีประมาณสามตัว สัตว์เลี้ยงของเรา กำลังเพลิดเพลิน เรื่องการผจญภัยในการที่จะ เรียนรู้การหาสัตว์เล็ก จากที่เดาน่าจะเป็นหนูนะนะคะ หาหนู ช่างนักสำรวจต่างๆข้าวเหนียวแดง สนใจฉันเลยนะ ทำอะไรกัน อ่ะ อันนั้นใครนะยักษ์ <laughs> ได้ไม่ได้นะ ใครเนี่ยข้าวเหนียวดำเหรอ มีใครอยู่ตรงนี้บ้างอะลูก เหนียวดำเหรอ เหนียวดำอยู่ตั้งนานแล้วเหรอไม่เห็นเห็นแต่ยักษ์ มองไม่เห็นว่าใครอยู่มั่งอะอยู่ในกองจมอยู่ในกองฟาง อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อน การสำรวจของเราเกือบจะสิ้นสุดแล้วนะคะเราเดินรอบสวนเมื่อไหร่ก็ ถือว่าเราทำภารกิจของวันนี้เสร็จสิ้น อุ้ยต้นนี้ใหญ่มาก อุ้ยแต่ว่าโดนลม อู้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  โดนลมพัดอ่ะ ดูดิ เอียงอ่ะ ลมพัด ต้องหาไม้มานั่นแล้วมั้งเนี่ยต้นนี้ยิ่งต้นใหญ่มากเลยอ่ะ ก่อนต้นใหญ่ๆมันจะอยู่ตรงโน้น โอ้ ต้นไม้ฝั่งนี้จะดินดีกว่าฝั่งโน้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฝั่งโน้นจะดูจากการสำรวจเนี่ยปลูกมาพร้อมกันนะคะหนึ่งปี แต่ฝั่งโน้นบางต้นก็โตน้อยมากบางต้นก็ยังไม่โตแล้วก็ได้ซ่อมต้นไม้เยอะ ฝั่งนี้เราไม่ค่อยได้ซ่อมต้นไม้เท่าไหร่นะคะโดยภาพรวมเนี่ย ที่เห็นเห็นเนี่ยงอก โต ก็ โตเร็วโตช้าก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราเอามาปลูกตอนแรกด้วยเนาะ แต่โดยทั่วไปก็โตแล้วก็ดูสวยงาม นะคะมันจะมีต้นหนึ่งที่ใหญ่ๆอยู่แถบๆนี้ แต่เมื่อกี้ที่ผ่านมาที่เราเห็นก็ต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ ต้นที่เอ็นเอ็น ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน นี่มีอะไร พันกิ่งพันยอดไหมเนี่ย อันนี้ต้นยอดอะไรวะเนี่ย โอ้ยเนาะ ไอ้นะมันคืออะไรจ้า เดี๋ยวขอปิดแป๊บหนึ่ง เราเดินมาถึงด้านข้างของ โคกของเราแล้วนะคะ ภูเขาน้อยๆของเรา ตอนนี้ ก็สำรวจตรวจตาดูต้นไม้ไปด้วยก็ยังเห็นน้ำอยู่รอบๆคลองอยู่เต็มสวนอยู่นะคะนี่นะคะ โอ๊ยโอ๊ย มะฮอกกานีของเราก็ยังดูสวยงาม เหมือนเดิม ฝั่งนี้ดินน่าจะดีกว่า น้ำเยอะ โอ้ กระพี้เขาควายก็โตแล้วนะเนี่ยปีนี้ อืม โอ้ นี่ก็อีกตัวแต่ว่าพวกนี้โดนแมงน่าจะชอบเจาะใบ แต่มะฮอกกานีนี่ที่เดินสำรวจมาต้นโตๆนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมงเลยนะคะ ไม่ค่อยมีแมงมาเจาะ แสดงว่าแมง แสดงว่าต้นกระพี้นี่ ใบไม่น่าจะอร่อย เอ้ยไม่ใช่สิมะฮอกกานี มะฮอกกานีใบไม่น่าอร่อย เพราะว่าใบค่อนข้างจะดูสวยไม่มีแมงเลย ที่สำรวจมา อันนี้ก็ถึงฝั่งโรงเรือนของเรานะคะเนี่ย โรงเรือนเรา ไม่ได้ปลูกอะไร ดู โดยทั่วไปก็สภาพโรงเรือนโอเค ไม่มีตรงไหนเสียหาย หลังจากพายุเข้า น้ำก็ยังเต็มคลองรอบข้างอยู่นะคะ คุณวิชาคะ โอ้หญ้าก็จะรกไปนิดนึง จริงๆอ่ะต้นหญ้าที่เราปลูก หญ้าที่เราเอ่อที่เห็นเห็นอ่ะจริงๆเราไม่ได้อยากจะตัดให้มัน ให้มันโล่งเตียนนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้มันคุมดินเพื่อรักษาความชื้นของหน้าดินแต่ถ้าเราจะบริหารให้ดีเราควรจะใช้เครื่องตัดหญ้าให้มันแบบ ให้มันสั้นที่มันไม่ให้มันดูรกอะค่ะ นี่ก็บอกคุณ ผู้ฉันไปแล้วแหละแต่ว่าเขาโอ้ อันนี้ยังป่าไม่เสร็จเลยป่ะเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำ อันนี้ก็จะมาถึงแปลงตอนะคะ นี่แปลงตออยู่ตรงนี้ น้ำเยอะแยะเลย เพราะถ้าทำตัดให้มันโล่งเปลี่ยนมันก็จะสะดวก ดูดีกว่า อุ้ยอุ้ย โอเค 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 เราจะมองดูต้นไม้เกิดมีงูอยู่แถวนี้ อันนี้ก็จะมาถึงด้าน ฝั่งภูพานเฮนะคะ โอ้โห หญ้านี่ครึ่งเอวแล้วเนี่ย โอ้ เหมือนบุกป่าหญ้าเลยเนี่ย อันนี้นะคะภูพานเฮที่เราปลูกนะคะ เราก็ปลูกเข้าไปโดยใช้ต้นปอเทืองเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ ก็คิดเพราะว่าปอเทืองก็เป็นพืชที่โตเร็วนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็น ปุ๋ยได้นะคะ เพราะว่าปอเทือง เอ่อภูพานเฮของเรา ก็เพิ่งแต่จะ ได้ลงมาอยู่ใน พื้นที่ชัดๆเจนกันเมื่อ ไม่เกินสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่รับน้องมาจาก จังหวัดสกลนคร โอ้ น้ำเยอะมาก พื้นที่ตรงนี้ น้ำล้นเลย เกือบจะเดินเข้าไปถึง จะเดินมาถึงด้านหน้าแล้วขอบถนนแล้ว นะคะ อันนี้ก็คือมาถึงรั้วมะขามของเรา รั้วมะขามของเราก็โอเค เดี๋ยวให้สูงกว่านี้สักประมาณก็จะเริ่มตัดแต่ง ขอบรั้วให้สวยงาม โอเค เดินมาถึงข้างหน้าแล้วนะคะภารกิจสำรวจ สวนนะคะ โดยการเดินรอบสวนสำรวจ สำรวจน้ำในคลองรอบสวนนะคะ ก็เดินทางมาสิ้นสุดแล้วนะคะ ดิฉันได้เดินทางมาถึง จากด้านอ้อมสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ทั้งหมดวันนี้ คิดว่าจะ เป็นคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชายพอใจนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ก็ส่งข้อความคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จบการสำรวจสวนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะคือท่อน้ำของเธอนะจ๊ะ น้ำไหลปุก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 เลยเนี่ย น้ำไหลดีมากเลย นี่คือบ่อ ขุดสระเฟสสาม โอเค ฝนก็จะมาเหมือนปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วฝนก็โอหนึ่งก็มาประมาณนี้แหละ น้ำก็ทำให้บ่อ บ่อที่เราสระแรกที่เราขุดก็เต็มอันนี้จะเป็นสระเฟสสามที่เราขุดใหม่นะคะเนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่ ก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่การเต็มเหมือนกัน ถึงไม่เต็มก็น่าจะใกล้เคียง กว่าปีที่แล้วนะคะตอนนี้เราก็มีบ่อ มีสระน้ำเพิ่มทั้งหมดสามสระสระแรกเป็นสระตัว L นะคะ สระนี้เป็นสระที่สามก็เป็นสระสี่เหลี่ยมธรรมดาเอ้ย สระที่สามสระที่สองสระที่สองดิเอ้ยสระที่สามสิ สระที่สามเราก็มีสระเล็กๆข้างหน้าสักเล็กๆที่ขุดใหม่เพิ่มนิดนึงนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาอันนั้นเต็มไปละ ตรงนี้เป็นคลองนะคะ คลอง คลองที่รับน้ำจากป่านะ นะก็มาทางนี้นะเมื่อวานเดินมาตอน ก็ไม่ยังไม่ท่วมถึงนี่อันนี้ท่วมมิดแล้ว มองมาเห็นเฮ้ย เห็นมาเนี่ย เห็นชัดหรือยัง โอเคไหม นี่ จืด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 อันนี้คือ ต้นมะขามเทศหนึ่งต้นที่ไปเอามา ตรงนี้เป็นมะขามเทศของเรา เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อหน้าสระตรงข้างหน้าแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้นะคะคุณธนิษฐา อันนี้คือบ่อรูปตัว L ของคุณนะคะ อ่ะ เห็นไหม ใกล้จะถึงไอ้น้ำบาดาลที่เธอต่อขึ้นมา และ ดูจากเฉลี่ยด้านขอบก็ประมาณเมตรไม่เกินเมตรครึ่ง ก็จะเต็มบ่อ โอเค เห็นไหมยัง เห็นไหม เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงคลอง ฝั่งโน้นให้ดู ฉันต้องเดินไปหน้าสวนด้วยใช่ไหมเนี่ย